สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ มาได้มาทำกินอาหารนะครับผม วันนี้อยู่ในสวนลำไยครับผม ผมมาซื้อลำไยเนาะ จำนวนหนึ่งหมื่นบาทครับผม เอามาดูคนงานครับว่า วันนี้ทำงานไปได้พ้องครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับผม ก่อนอื่นเราไปดูลำไยก่อนครับผม ว่าลำไยสวยไปสวยครับผม นี่ลำไยครับผม ซื้อในราคาหนึ่งหมื่นบาทครับดูครับผม ใหญ่ๆครับผม ดูครับอืม ครับผม เดี๋ยวเรามาดูคนงานครับว่าเป็นไงบ้างครับผม ครับผม เอามาดูคนงานครับผม วันนี้ซื้อลำไยหนึ่งหมื่นครับผม แบบสวยๆใหญ่ๆแล้วครับผมนี่ครับ เรามาดู
น้อยใส่ในตู้
เดี๋ยวเรามาดูคนงานครับผม
แกง่ายใส่ปากก่อนเนอะ
ไอ้ยังก้อยน้อย
ฮะ
ลำไยแกง่ายอย่างเหรอ
อันนี้แกง่ายใช่เหรอใส่ในโป้
อ๋อเมื่อกี้ได้ยินว่าใช้ปากมาใช่กะ
อืม
โอ้ได้กี่กระสอบละ
สี่แกน
สี่แค่ไหน
แกนในโป้
โอ้ลากเหรอได้ที่เหลือไหน
เนื้อกอง
ฮะ
อืม
ไม่ได้ต้อง
อืม
โอ้พวกน้องพวกล่ามันต้องมาเด้อ
ไปฮือมาได้ก็
โอ้แค่วันนี้ได้ได้อ่านได้สี่แกนในโป้หรือว่าสี่กระสอบ นี่จะแม่เงี้ยอยู่
นะกา
โอ้ยลุงบ่เหลือละ ได้เหลือเกินก็กิโลแล้วก็อีแล้วเฮ้ย เออพวกต้องมาเด้อ
เด้อ
โอ้ไปแล้วเว้ย ลำไยมันบ่เหลือแล้วพอนะ เหลือก็บอย โอ้